สวัสดีครับ ผมเอ็มรถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ ECU Shop สำนักงานใหญ่กันอีกครั้งครับจากเมื่อคราวที่แล้วครับที่ผมพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูรถของพี่ตันวินเนอร์เนาะมีหลายๆคนเนี่ยสอบถามผมเข้ามาเยอะครับกับเรื่องของกล่อง revo 2020 ครับจริงๆแล้วเนี่ยพอ revo 2020 เปิดตัวออกไปเนี่ยหลายๆคนบอกว่าซื้อมาเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปติดตั้งกล่องตามร้านต่างๆเนี่ยเขาบอกว่า revo 2020 Fortuner 2020 เนี่ยไม่สามารถติดกล่องได้นะครับเพราะว่ายังไม่มีกล่องที่รองรับนะครับทีนี้ผมก็เลยสอบถามมาทาง ECU Shop ครับทาง ECU Shop ครับบอกว่าตอนนี้มีแล้วนะครับเป็นกล่องตัวใหม่ล่าสุดครับที่สามารถรองรับกับตัว revo 2020 Fortuner 2020 นะครับทั้งเครื่อง 2.4 ทั้งเครื่อง 2.8 ได้นั่นก็คือตัวกล่อง Ultra Boost นั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกครับตัวกล่องเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้ระหว่างตัวใหม่กับตัวเก่านะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ของ Revo แล้วก็ Fortuner ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยเขามีการพัฒนาไปเยอะมากนะครับตัวกล่องเนี่ยก็เลยต้อง develop ใหม่แล้ววันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปเจาะลึกไปคุยกับพี่อ้ากันครับว่าสำหรับกล่องตัวใหม่นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ตัว Revo กับตัว Fortuner ตัวใหม่เนี่ยจริงๆแล้วเขาพัฒนาอะไรไปบ้างนะครับแล้วทำไมถึงจะต้องเปลี่ยนเป็นกล่องตัวใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะไปคุยรายละเอียดกับพี่อ้ากันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าสำหรับ ECU Shop เนาะก็หลายๆคนก็จะรู้กันอยู่แล้วเขาพัฒนาแล้วก็ develop ร่วมกับทาง Toyota อยู่แล้วเหมือนอย่างคันนี้ครับคันนี้จริงๆเนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์นะครับที่เขาทำเป็นสเต็ป400 แรงม้านะครับที่ทาง ECU Shop เนี่ย modify ออกมาซึ่งคันนี้จริงๆแล้วไม่ธรรมดานะเพราะดูดิอย่างเครื่องยนต์เนี่ย modify แบบน้อยมากนะครับก็เน้นแบบเค้นสมรรถนะจากตัวเครื่องเดิมๆของทาง Revo นะครับแล้วก็วันนี้ครับจริงๆก็จะมีทั้ง Revo ตัวใหม่นะครับแล้วก็ Fortuner ตัวใหม่มาด้วยนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอพี่อากันดีกว่านะครับไปครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่อาแล้วครับสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับเดี๋ยวรบกวนพี่อาแนะนำตัวกับเพื่อนๆอีกทีครับพี่
สวัสดีครับผมอ้า ECU Shop ครับผม
นะครับจริงๆสำหรับสายซิ่งก็ต้องรู้จักพี่อาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับวันนี้ครับเรามาคุยกับพี่อาในเรื่องของตัวกล่องของ revo 2020 เพราะว่าวันนั้นน่ะผมมาถ่ายรถของพี่ตันแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ย inbox กันเข้ามาหลายคนมากเลยพี่บอกว่าตัว revo 2020 Fortuner 2020 ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยไม่สามารถติดกล่องกับตัวอื่นๆได้
ต้องบอกว่าด้วยความที่มันอาจจะดูคล้ายกันบางคนอาจจะคิดว่าเครื่อง 2.4 เหมือนกัน 2,800 เหมือนกันแต่ในความเหมือนเนี่ยมันมีความต่างคือระบบของหัวฉีด
ครับ ครับ
ระบบ Common Rail นะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเรื่องของเทอร์โบนิดหน่อยสเปคที่ต่างกันนิดหน่อยนะครับ
ครับ อ๋อครับ
ถ้าเกิดสเปคของเทอร์โบที่ต่างกันชัดๆก็ตัว 2.8 เนี่ยเทอร์โบต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
ครับ คือเขาเปลี่ยนเทอร์โบเลยใช่ไหมพี่
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนลูกใหม่นะครับแล้วก็
ครับ
boost ได้เยอะนะครับผลขึ้นเพราะว่าผมก็
ครับ
boost กันไปเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ระบบที่ต่างแบบเด่นๆก็จะเป็นเรื่องของหัวฉีดกับระบบ
ครับ
Common Rail นะครับเพราะว่าตัวหัวฉีดกับระบบ
ครับ
Common Rail เนี่ยต้องบอกว่ามันโคตรล้ำมันล้ำมากเพราะว่าหัวฉีดแต่ละหัวเนี่ย
ครับ
มันสามารถที่จะเรียกแรงดัน Common Rail
ครับ
ได้แบบเรียกไงดี ของใครของมันอ่ะไม่ต้องยุ่งกับใครอ่ะก็คือว่าโดยธรรมชาติรุ่นเก่าเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ที่รางใช่ไหมครับแล้วก็คอยคุมแรงดันก็คือวัดจากรางนั่นแหละเพราะว่ารางมันก็จะสร้าง
อ๋อ ครับ ครับ
pressure แล้วก็ไหลไปที่หัวฉีดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ แต่อันนี้คือใช้หัวฉีดคุมได้เลย
แต่อันเนี้ย ในหนึ่งหัวฉีดก็จะมีระบบ Common Rail แยกกันเลย
ของใครของมันเลยโอ้โห
ของใครของมันเลยโคตรล้ำ
ฮะ แล้วอย่างนี้คืออย่างแรงม้าเขาให้มาอย่างถ้าเกิดเป็นตัว 2008 ตัวท็อปนี่คือ200กว่าแรงม้าแล้ว
ใช่อย่างตัวท็อปเนี่ย
ครับ
204 แรงม้านะครับที่เขาเคลมไว้ก็เดิมๆก็แรงอะเอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลยเอาเรื่อง
ครับ ใช่ ถือว่าแรงมากแล้ว
ใช่ครับ
นะครับตัวเครื่องเองถ้าดูภายนอกคือเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลยต้องบอกว่าตอนแรกที่ได้รับโปรเจกต์ก่อนกับทาง Toyota นะครับก็คือว่าเอ้ยคุณน่ารถตัว
ฮะ
Minor Change มาละเดี๋ยวพอรถมาเนี่ยเดี๋ยวเราไปใส่กล่องกันเราไป test กันเหมือนเดิมนะแล้วก็เอ้ยสบายก็คือรถเนี่ยเราเข้าใจว่าเครื่องยังเป็นพื้นฐานเดิมอยู่เพราะว่าเราถามว่าเครื่องอะไรอ๋อเครื่อง2,400เครื่อง2,800เหมือนเดิม
ครับ ครับ รหัสเดิมไหมครับ
รหัส GD เหมือนเดิม
GD เหมือนเดิมด้วย
พอไปเจอรถปุ๊บไม่ใช่เลยคือพอไปเจอระบบเห็นต้นหัวฉีดอะปลั๊กหัวฉีดเนี่ยจบเลยคือทุกอย่างสร้างใหม่หมดเพราะฉะนั้นเรากล้าพูดว่า Ultra Boost i-art ของเราเนี่ยนะครับเป็นกล่องแรกเราเป็นเจ้าแรกในโลกที่สามารถที่จะเพิ่มแรงม้าให้กับ
ครับ
i-art ได้
ตัวนี้เขาเรียกเครื่องยนต์ i-art
i-art ใช่ครับ
อ๋อก็คือชื่อเรียกใหม่เลย
i-art เลยใช่ครับเป็นระบบของเขา
อ๋อ จริงๆถ้าเกิดเราดูภายนอกจริงก็คือไม่รู้รู้จากรหัสเครื่องก็ไม่รู้
ใช่
แล้วปกติถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเท้าความไปอย่าง Fortuner เองตัวเก่าอย่างเป็นเครื่อง KD
ครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่ปกติพอเวลาเปลี่ยนมันก็ยังใช้กล่องเก่าได้
ถูกก็คือสมัยก่อนเนี่ยก็อาจจะแบบอัปเกรดระบบหัวฉีดนิดหน่อยใช่ไหมครับที่เราเคยเจอกันมานะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยจะคล้ายๆเดิมมาตลอดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ทุกรุ่นเขาก็จะค่อยๆอัปเกรดทีละนิดแต่ว่า
ครับ อ๋อ ครับ
รอบนี้ค่ายใหญ่ก็ตัดสินใจที่จะเอาระบบ Common Rail แบบใหม่
ครับ
นี่ผมเรียกว่าเป็นแบบใหม่แล้วกันเพราะว่ามันฉลาดกว่าเดิมค่อนข้างเยอะ
ครับ
ครับ
แสดงว่าตอนนี้คือทาง Toyota คือแตกต่างกับค่ายอื่นๆด้วยเมื่อก่อนเราเข้าใจว่า
ต่าง
Common Rail ก็ต้องมีดันรางยกหัวฉีดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นพื้นฐาน
ใช่ครับ
แต่ปัจจุบันคือดันรางนี้ก็แทบจะไม่จำเป็นแล้วดิพี่
คือจะเรียกว่าไม่จำเป็นก็ไม่เชิงแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยประสิทธิภาพสูง
ฮะ มันสูงอยู่แล้ว
มากๆอยู่แล้วใช่ความแม่นยำสูงกว่าเดิมเยอะมากนะครับแล้วก็การที่เขาจะเลี้ยงระดับของแรงดัน
ครับ ครับ
Common Rail ครับมันเสถียรกว่าเดิมแบบมากมากแบบ น่าจะสัก 35% นะที่เสถียรขึ้น โดยตัวเลขคร่าวๆ
นี่ขนาด พี่อ้าเองนะคร่ำหวอดอยู่กับวงการเครื่องยนต์แบบนี้สำหรับพี่อ้าจริงๆก็ทำเครื่องยนต์ที่เป็นรถยุโรปอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมพี่
ก็มีบ้างครับ มีการ modify มีการรื้อมีการแงะแทะอะไรไปเรื่อย
ครับ ก็คือลองเล่นอยู่ตลอดพอมาเห็นแบบนี้ก็ถือว่าว้าวสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลของรถกระบะมาก
ใช่ครับใช่ ถือว่าใช่ครับ ถือว่าเป็นเจนใหม่แล้วกันนะของ
ๆครับ
Common Rail ที่ว่าเป็นเทรนด์ใหม่
ครับ
เพราะว่าเหมือนที่บอกครับด้วยความแม่นยำ แม่นยำมาได้อะไร แม่นยำมาได้เรื่องของประสิทธิภาพแรงม้าที่มากกว่าเดิม
ครับ
นะครับ แต่อัตราการสิ้นเปลืองไม่ได้มากกว่าเดิม อันนี้คือประโยชน์ของความแม่นยำ
คือ200แรงม้าพี่ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบอย่างสมมติรถผมวีโก้
ครับ
ซึ่งวีโก้เนี่ยสมมติตอนนี้ผมติดกล่องก็อยู่อาจจะอยู่ประมาณสัก150 160แรงม้ากับอัตราสิ้นเปลืองอันนี้อาจจะประหยัดกว่าใช่ไหม
เผลอๆอ่ะใช่เผลอๆอ่ะอาจจะประหยัดกว่า หลังจากจูนแล้วด้วยนะเพราะว่าเนี้ยสมมติว่าตัว
<laughs> ครับ
2.8 เนี่ยจูนได้ที่ล้อเนี่ยประมาณสักเกือบๆ240 แรงม้าที่ล้อ
ครับโอ้ 240แรงม้าที่ล้อด้วย
นะครับ ใช่เกือบๆที่ล้อเนี่ยเพราะว่าตัว
<laughs> ครับ
2.8 เนี่ยตอนนี้เราเพิ่มประมาณสัก 45 แรงม้าจริงๆไปต่อได้
ฮะ ไปต่อได้อีก
อีกครับ แต่ว่าเราค่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ ฮะ
240 เนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองไม่ต่างกับ 160 170 ที่เราใช้กัน
ครับ
ในรถยุคก่อนครับ
โอ้โหคือ200แรงม้าที่มากับโรงงานเองเนี่ยเราก็มองว่าเยอะแล้วพอจูนเข้าไปได้เป็น240
เกือบ240อ่ะนี่เลยตัวเลขเลย
โอ้โห อ๋อมีตัวเลขด้วย
แม่นๆเลย
นะครับ
อ๋อไม่ครับ233 เพราะว่า
233นี่คือที่ล้อ
ที่ล้อเพราะว่ารถเดิมเนี่ยเขาเคลมไว้204แรงม้าใช่ไหมครับแต่อยู่ที่ล้อเนี่ยมันได้188นี่ก็เป็น233นะครับก็เพิ่มมา45ตัวแรงบิดเพิ่มมา200นิวตันเมตรอ่ะ
ครับ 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 600นิวตันเมตร
และดูกราฟมันชันแบบกราฟมันชันแบบเนี่ยรอบสักเนี่ยครับ 2,000 นิดๆเนี่ย
ครับ
แรงม้าแรงบิดมาเต็มแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือนี่ครับมันแฟลต
ครับ
ท้ายๆมันยังมีแรงม้าใช่ครับท้ายๆมันยังมีนะคือนี่ครับรอบเกือบ
มันค่อนข้าง smooth
4,000 ก็ยังมีแรงม้าเยอะอยู่
ครับ ยังไม่ตกเลยยังไม่แผ่วเลย
ใช่ใช่ครับ
ครับเปลี่ยนแค่กล่องอย่างเดียวไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับท่อเดิมทุกสิ่งอย่างเดิมกรองอากาศเดิมคือเดิมแม่งหมดเลยอ่ะแล้วก็ใส่กล่องอย่างเดียวแล้วนี่ครับเหมือนที่เห็นเนี่ย
โอ้โห ครับ
รอบ 4,000 แรงม้าที่รอบ 4,000 ยังมีเกิน200แรงม้าอยู่เลย
ใช่ซึ่งมันก็มีโอกาสที่มันจะไปได้อีกเพราะมันไม่ตกเลย
ใช่เนี่ยนี่คือเสน่ห์ของเครื่องรุ่นใหม่จริงๆแล้วบอกว่ามันเป็นเสน่ห์ของเครื่อง
<laughs> เนี่ย
GD ตั้งแต่ตัว Revo แล้วล่ะ
ครับ
แล้วก็พอมาเป็นตัว 2020 เนี่ยมันก็มีการอัปเกรดก็ส่งผลให้เรื่องของการทำงานแม่นยำขึ้นแล้วก็เนี่ยผลลัพธ์มันก็ออกมาคือหลอกไม่ได้มันคือวิทยาศาสตร์
ฮะ ใช่เนาะอันนี้คือแบบ dyno มัน test ออกมาแล้วก็ออกมาแบบนี้เลยอันนี้คือสำหรับเครื่อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
2.4
2.4 เนี่ยที่เขาเคลมไว้150
นะครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ล้อก็เหลือ127นะครับแล้วก็ติดกล่องไปก็เป็น168ตัวนี้เพิ่ม 40 แรงม้านะครับแรงบิดก็เพิ่มประมาณ100
ครับ
นิวตันเมตร
โห
ก็กราฟก็น่าเกลียดเหมือนกันเนี่ยดูดิชันแบบ
ใช่
ฟาดมาปุ๊บรอบ 2,000 นิดๆฟาดปั๊บเต็มแล้วก็เนี่ยครับแรงม้ามันก็นอนตลอดเนี่ย
แต่เหมือนเราใส่กล่องไปแล้วมันทำให้อัตราของเราเนี่ยมัน smooth ขึ้นด้วยป่ะครับเพราะอย่างของเดิมของเขาคือไม่ค่อย
ใช่ smooth ขึ้นด้วยครับ
smooth เท่าไหร่
ใช่ครับเนี่ยอย่างที่
ครับ
เครื่อง 2.4 เนี่ยครับที่รอบ 4,000 เนี่ยยังมีแรงม้าเนี่ยประมาณ 140 ตัวให้ใช้อยู่เลย
ครับ
เยอะมาก
เพราะจริงๆอ่ะปลายๆตอนกดอ่ะจริงๆเราก็ไม่ค่อยจำเป็นหรอกเราอาศัยตอนช่วงรอบที่เราต้องใช้ตรงรอบกลางๆมากกว่า
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดปลายมีมันก็ดีไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ลงมา
ใช่ปลายดีๆเนี่ยมันหมายถึงเวลาเราเร่งแซงฉุกเฉินนะครับ
ครับ ครับ
เราไม่ต้องแบบเปลี่ยนเกียร์ระหว่างแล้วกลางอากาศอ่ะคือมันก็คาไปเลยแล้วก็แรงมันไม่ตกอะครับ
ใช่ ใช่ ครับเพราะถ้าเกิดว่าใครที่ใช้รถไม่มีเทอร์โบจะรู้พอเวลาจะแซงปุ๊บยังไงก็ต้อง
ส่งตลอด
change เกียร์ลงมาเพื่อให้มันมี torque
ใช่ใช่
มีรอบที่ต่ำ
ใช่
ครับแล้วอย่างตัวนี้ก็คือเป็นตัว Ultra Boost
ครับ
ใช่ไหมครับคือตอนนี้มีตัวเดียวที่สามารถใส่รองรับกับ2ตัวนี้ได้
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับอย่างอันนี้ที่บอกว่าใส่ไปแค่ตัวเดียว
ตัวเดียว
ก็ทำแรงม้าได้ขนาดนี้ทำ torque ได้ขนาดนี้นะครับขอดูหน้าตาด้านในได้ไหมพี่
ใช่ ใช่ ได้เลยครับได้เลยครับ
ครับ
นี่เลย
หน้าตากล่องก็จะเป็นเหมือนของเดิมเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
revo 2020
อ๋อแต่ก็จะมีตรงนี้บอก
ใช่ครับอันนี้มันเป็นตัว prototype ของเราเดี๋ยวพอรุ่นใหม่เนี่ยมันจะมีคำว่า
ครับ
i-art
อ๋อ
เห็นเลยจะได้แยกกันออกง่ายๆนะครับ
จะได้แบบไม่งงและเห็นชัดเจน
ใช่ครับ
นะครับอย่างของผมยังไม่เคยเห็นตัวนี้ด้วยจริงๆแล้วคือเห็นนั่นแหละแต่ยังไม่เคยสัมผัสอันนี้คือของจริงอันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าก็คือสามารถใช้ตัวโทรศัพท์เป็นตัว
ใช่
control มันได้มีแอป
ใช่ครับก็คือด้วยความที่เดี๋ยวนี้ใครๆก็มีโทรศัพท์เนาะพวกสมาร์ทโฟนแล้วก็หน้าจอที่มันสวยที่สุดก็คือหน้าจอมือถือนี่แหละเราก็เลยพยายามที่จะเอาสินค้าเราเนี่ยไปลิงก์กับมือถือให้ได้ใช่ไหมครับเราก็พยายามหาฟังก์ชันหาความสนุกสนานเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเวลาลูกค้าซื้อกล่องมาคือเห็นครั้งแรกคืออยู่ในเก๊ะ
ใช่ไหมครับ ใช่ ฮะ
จับทีนึงเฮ้ยใส่กล่องละ
แล้วลืมเลยอ่ะ
แล้วก็มันอยู่ในนั้นไงแล้วมันก็รู้สึกไม่มีส่วนร่วมอ่ะ
ใช่ อ๋อ
ใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย เราก็น่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะให้ลูกค้ารู้สึกมีส่วนร่วมกับสินค้าได้
ครับ
ทุกวันก็เลยเอ้ยงั้นเราก็เขียนแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วกัน
อ๋อ
ก็ปิดเปิดได้ใช่ไหมครับเลือกโหมดได้แล้วก็เลือกโหมด
ครับ
AI ได้นะครับเพราะโหมด
ครับ
AI เนี่ยไม่สามารถจะสั่งจากสวิตช์ได้ แต่โหมด AI เนี่ยสามารถสั่งจาก
อ๋อ
mobile application ได้
ต้องใช้แอปสั่งให้เป็น
ใช่
AI
ใช่ครับ
นะครับแล้วอย่างสวิตช์อันนี้ทำหน้าที่อะไรบ้างพี่
ก็โหมด0ก็คือปิดนะครับโหมด1โหมด 2เท่านั้นเองส่วนฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยสามารถใช้
ครับ อ๋อ
mobile application ในการที่จะเลือกใช้งานได้และก็สามารถที่จะจูน
ครับ ฮะ
ได้นิดหน่อยคือเพิ่มได้ใช่เพิ่มได้ลดได้นิดนึงคือบางทีแบบเฮ้ยไปหา
จูนเอง อ๋อ ครับ
tuner บางทีแบบเฮ้ยวันนี้อากาศเย็นวันนี้แบบรู้สึกเฮ้ยรถมันมีควันนิดนึง
ครับ
ก็ลดเอาหรือวันนี้รู้สึกแบบอากาศมันร้อนอ่ะ
อ๋อ ครับ
รู้สึกเฮ้ยรู้สึกรถมันเสียงมันแห้งๆเพิ่มควันไปหน่อยนึงก็ได้อะไรเงี้ย
อ๋อทำเองได้เลย
ทำเองได้เลย
และอย่างอันนี้พี่มันทำอะไรได้บ้าง
ยกหัวฉีดนะครับตามภาษาที่เราจูนกันนะก็คือไปจูนหัวฉีดจูนเพิ่มแรงดัน
ครับ อ่า ครับ
common rail นะครับคุมเทอร์โบได้นะครับคุม
ครับ ครับ
map คุม airflow ได้
ตัวเดียวคือครบหมดทุกอย่างเลย
ตัวเดียวครบเลยใช่ครับ
เอาแล้วอย่างเมื่อก่อนที่ผมรู้นะก็จะมีคิ้วเป็นตัวดันราง
ครับ
มีจูเนียร์
ครับ
เป็นตัวยกหัวฉีดใช่ไหมครับแล้วก็มอนแม็กนี่คือคุมได้เหมือน
ครับ ตัวนี้เลย
อ้าวแล้วอย่างนี้จะเลือกยังไงพี่ระหว่างบางคนก็แบบเฮ้ยมีเงินอะอยากที่จะไปเล่นตัวมอนแม็กกับตัวเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงพี่
ต้องบอกว่าตัว MonMax เนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับสมองมันใหญ่กว่าเพราะฉะนั้น MonMax เนี่ยเวลาใช้งานถ้าเกิดเป็นรถเดิมๆเนี่ย MonMax กับ
ครับ
Ultra Boost เอาตรงๆคือแทบไม่ต่างมันจะไปเห็นความต่างตอนที่รถเปลี่ยนเทอร์โบ
อ๋อคือทำเยอะๆใช่ไหมครับ
ใช่รถที่ทำได้เยอะเปลี่ยนเทอร์โบเปลี่ยน camshaft หรือทำอะไรแบบเริ่ม modify แล้วเริ่มรู้สึกกึ่งๆจะเข้าไปในสนามแล้ว
ครับ
มอนแม็กจะทำได้ดีกว่า
ถ้ามีเปลี่ยนหัวฉีดทำเทอร์โบทำเครื่องก็คือแนะนำให้ไปมอนแม็ก
มอนแม็กใช่หรือถ้าแบบ
ครับ
ทำไม่ได้เยอะมากอ่ะเอาตรงๆคือตัวเนี้ย
เอาอยู่แล้ว
เอาอยู่เพราะว่ามันเป็นตัวที่เราตั้งใจทำมากคือจริงๆ Ultra Boost จะไม่ใช่ราคาขาย 9,900 นะครับ
ครับ
จริงๆเนี่ยถ้าตามกลไกแล้วจริงๆเนี่ยมันต้องอยู่ประมาณ 15,000
มอนแม็กอยู่เท่าไหร่พี่
มอนแม็ก 40,000
มอนแม็ก 40,000 จริงๆถ้าเกิดอันนี้
อันเนี้ย
15,000 ผมว่ามันก็ชัดเจนนะยังถูกกว่าเยอะแล้วอ่ะใช่
ก็ยังถูกกว่าอยู่ใช่ไหมก็คือ กลไกจริงๆก็คือต้องอยู่ประมาณ 15,000 16,000 ประมาณนี้นะครับแต่ว่าตอนที่เราคิดค้นตัวนี้นะครับเราตั้งใจว่าเราอยากให้มันเป็นกล่องที่ใครๆก็ซื้อได้เราก็เลยไปคุยกับทีมงานใหม่ว่าเฮ้ยถ้างั้นเนี่ยจะทำยังไงให้ราคามันเป็นจริงก็คือ 9,900 เนี่ยต้องทำยังไงก็เลยเป็นเหตุผลว่าเราต้องผลิตจำนวนโคตรเยอะ
ครับ อืม อืม อ๋อ
เราต้องสั่งของสต็อกเยอะกว่าปกติประมาณ 15 เท่า
ครับ คือเรายอมที่สั่งของมาเยอะเพื่อให้ต้นทุนมันต่ำลง
แบกต้นทุน ใช่ครับแบกต้นทุนกว่าเดิม15 เท่าอ่ะเพื่อให้ต้นทุนมันถูกที่สุดเท่าที่จะถูกได้ของบางอย่างเนี่ยต้องสต็อกเกิน15
นะครับ
เท่าอ่ะ
อืม
อย่างพวก CPU พวกเพื่อให้ได้ราคาที่ถูกมากครับ
ครับ
สต็อกกันถึง 3-40 เท่า
โอ้โห
เพื่อให้ได้ราคาที่มันคือ
เพื่อให้ได้ราคานี้
ใช่เพราะว่าคือตอนที่คุยกับทีมงานคือก็บอกว่าพี่อ้าทำได้เราเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนสเปคของดิ
ครับ ครับ
ไม่เอา
ไม่เอาเลย
ห้ามเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้คือเราอยากให้ลูกค้าได้ใช้ของดีด้วยแล้วมันก็ต้องถูกด้วยคือ
ครับ อืม
คำว่าถูกในที่นี้หมายถึงว่าคุ้มกับค่าเงินที่จ่ายไป
ครับอันนี้ก็ราคาเท่ากับตัว Ultra Boost ตัวเก่า
ใช่
ก็คือ 9,900 ตอนนี้คือรถทุกยี่ห้อที่สามารถใส่
ใช่
Ultra Boost ได้นี่คือราคาเดียวกันหมด
หมดทุกอย่างอันนี้คือเริ่มต้นที่
ครับ
9,900 แต่ถ้าเกิดบางคนแบบเฮ้ยไม่อยากตัดต่อสายไฟ
ครับ
เป็น Harness ก็เพิ่มอีก 3,500 บาทแต่ถ้าเป็น i-art เนี่ยเพิ่มอีก 4,500 ค่าสายเพราะว่าสายชุดนี้โคตรโหดปลั๊กใหญ่มาก
ค่าสายใช่ไหมครับ อันนี้คือปลั๊กตัวเก่ากับปลั๊กตัวใหม่เขาเนี่ยพี่ใช้ด้วยกันไม่ได้
ไม่ได้ไม่เหมือนเลย
<laughs>
โหดมากใครที่ซื้อรุ่นนี้ไปแล้วเปิดพลาสติกออกมาเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นเลยว่าปลั๊กหัวฉีดมันใหญ่มาก
ครับ
มันไม่เหมือนปลั๊กรุ่นเก่าเลยมันจะมีตัวล็อกมีอะไรแบบ
อย่างพวกนี้คือเราใช้ปลั๊กแท้มันเลยป่ะพี่
แท้เลยครับต้องแท้ต้องแท้
ต้องแท้ด้วย
ต้องแท้ต้อง
จริงๆหลายๆคนผมว่าถ้าเกิดว่าแบบอยู่เข้าวอร์ดอยู่ในวงการเนี่ยเราจะรู้เรื่องของคุณภาพของ ECU อยู่แล้วรถผมเนี่ยใส่คิ้วมาทั้งหมดตอนนี้7 ปีเหมือนอย่างที่พี่อ้าบอกพอติดตั้งมาเสร็จแล้วเนี่ยผมไม่มีส่วนร่วมกับกล่องมันเลยเพราะผมลืมมันไปเลยว่าผมติดกล่องมามันก็จะอยู่ในเก๊ะอย่างนั้นไปเรื่อยๆแล้วอย่างตอนนี้คืออย่างที่บอกว่าแค่เฉพาะกล่อง Ultra Boost ตัวเดียวเนี่ย 9,900 ถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อนคือเฉพาะกล่องคิ้วเนี่ย 7,500 ใช่ไหมครับมันได้อย่างเดียวอะแต่อันนี้คือฟังก์ชันมันครบแล้วอย่างที่พี่อาบอกถ้าเป็นรถเดิมๆอย่างเนี้ยอย่าง
ใช่ ใช่
Revo อย่าง Fortuner หรือว่าเป็นรถกระบะรุ่นอื่นก็ตามก็คือใช้กล่องเนี้ย จบ
จบเลยแล้วก็อย่างที่บอกครับคุณภาพอุปกรณ์ข้างในเนี่ยเรากล้าพูดว่าเราเลือกของดีที่สุดเท่าที่เราจะไหวในการผลิตนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
เราจำกัดด้วยราคาขาย 9,900 นะครับแต่ว่าเราก็พยายามใส่ของดี
ครับ ฮะ
ใช้ของดีทุกอย่างเพราะว่าในมุมของ ECU Shop นะครับคือลูกค้าเราแฟนคลับเราที่ใช้ของเรามาเนี่ยปีนี้ปีที่15แล้วเราก็รู้สึกอยากขอบคุณนะครับที่เขาสนับสนุนเราทำให้เราเติบโตมาได้นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือสินค้าที่เราพยายามที่สุดอย่างที่เป็นบอกคือว่าเมื่อก่อนดาราเนี่ย
ครับ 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 ครับ
7,500 บาทใช่ไหมครับพอเป็นอันเนี้ย
ใช่
9,900 อ่ะ
ผมยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าราคานี้จะออกมา 9,900 ได้โดยที่มอนแม็กปาไป 40,000 แล้วอันเนี้ย 9,900 แล้วทำฟังก์ชันได้เทียบเท่ากับมอนแม็ก
ใกล้เคียง
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยสมมติใครอยากจะแต่งขึ้นไประดับหนึ่งมันจะต้องเพิ่มแล้ว
ใช่เราอยากให้ลูกค้าได้ใช้ของดีอ่ะแต่ว่ากว่าจะได้เนี่ยต้องบอกว่าเราทำงานหนักมากนะครับคือนอกจากจะต้องสต็อกของเยอะมากลายผลิตอ่ะเราต้องคำนวณเลยนะว่าใน1ชั่วโมงอ่ะ
ครับ ฮะ ครับ
เราผลิตได้กี่ใบ แล้วในแต่ละขั้นตอนอ่ะเราใช้เวลา
อ๋อ เพื่อมาคิดเป็นต้นทุน
เท่าไหร่ ใช่ครับถ้าเกิดใช้เวลานานกว่านี้ขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยคือมันเบียดมากแต่ว่าอย่างที่บอกครับเราตั้งใจจริงๆเราอยากให้ลูกค้าเราได้ใช้ของดีจริงๆแล้วในราคาที่โคตรคุ้มจริงๆใช้คำว่าโคตรคุ้ม
ครับ ใช่ ครับ ครับ ผมเชื่อแหละว่าถ้าสำหรับใครที่ใช้ ECU Shop อยู่แล้วเป็นลูกค้าของ ECU Shop อยู่แล้วเห็นเนื้องานตั้งแต่รุ่นเก่ายันรุ่นปัจจุบันแล้วถ้าเกิดเคยใช้แล้วก็อย่างที่บอกแหละพอมันมีตัวใหม่ออกมาถึงคุณจะวอนเปลี่ยนขนาดไหนก็แล้วแต่ตัวเก่ายังไม่พังแน่นอน
ครับ แน่นอนแน่นอน
มันยังไม่พัง
แน่นอน
มันเปลี่ยนอะผมว่าเปลี่ยนเพราะว่าวอน
ใช่
เอาจริงวันนี้ผมเข้ามาผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยก็มันมีตัวใหม่มาขนาดนี้แล้วจริงๆอ่ะผมก็อยากจะเปลี่ยนมานานแล้วแหละ
ใช่
แล้วเราจะพลาดได้ไงฮะ
ต้องล
<laughs> นะครับ
องต้องจัด
แล้วอย่างตอนนี้พี่ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะติดตั้งสามารถติดตั้งได้กับทางศูนย์ทั่วประเทศ
ครับ ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับก็คือถ้าอยากรู้ว่า
ครับ
dealer มีที่ไหนบ้างนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์เราก็ได้นะครับ www.ecu-shop.com นะครับแล้ว
ครับ ครับ ครับ
คลิกคำว่า dealer ก็จะเห็นเลยว่า
ครับ
dealer มีที่ไหนบ้างนะครับมีพร้อมเบอร์โทรนะครับโทรไปสอบถามได้นะครับหรือมีคำถามก็เข้ามาในเพจของ
ครับ
ECU Shop นะครับ
ครับ
Facebook นะครับ ECU Shop Official นะครับเข้ามาถามคำถามกันได้นะครับผมทุกคำถามมีคำตอบ
นะครับเพราะว่าจริงๆทางพี่อ้าผมเคยเห็นอยู่ว่าจะทำเป็นคอนเทนต์
ครับ
ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของกล่องนี้อยู่แล้ว
ครับ
ส่วนใหญ่ถ้าจะมีคำถามเข้ามาบ่อยๆนะก็เห็นจะทำคำตอบอยู่แล้ว
ใช่ใช่
จริงๆมันใช้แล้วมันไม่มีคำถามอะไรนะ <laughs> ผมลองใช้แล้วผมว่ามันไม่มีคำถามอะไรนะเพราะว่าเราใช้อยู่จริงๆด้วย
ครับ
นะครับจริงๆคนใช้ก็จะรู้นะครับบอกต่อกันได้เลยเนาะโอเคก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้ามากเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับก็สำหรับใครที่เป็นสาวกดีเซลนะครับต้องรู้จักพี่อาอยู่แล้วขอบคุณพี่อาที่ทำสินค้าดีๆมาให้คนไทยได้ใช้พี่โอเคครับไปแล้วพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับนี่วันนี้ได้รับเกียรตินะครับโดยพี่อานะก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับข้อมูลดีๆครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ revo 2020 ครับแล้วก็ Fortuner 2020 นะครับเกี่ยวกับตัวกล่องตัวนี้ครับเป็นกล่อง Ultra Boost AI นะครับต้องบอกเลยว่าหลายๆ คนที่สอบถามเข้ามาวันนี้เราก็หาข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตะกี้นี่เก่งมากเลยนะคุยกับพี่อ้าเพราะว่าปกติเราก็ไม่เคยได้คุยกับพี่อ้าแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับก็ได้ข้อมูลดีๆมาเยอะเลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตะกี้แอบถามพี่อ้ามาพี่อ้าบอกว่าสำหรับใครที่ถอย revo 2020 นะครับหรือว่า Fortuner 2020 ครับสามารถที่จะ request ตัวนี้เนี่ยจากศูนย์ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ศูนย์นะครับสามารถที่จะรับติดตั้งตัวกล่อง ECU shop ตัวนี้ได้แล้วนะครับนี่เลยนะก็วันนี้ถือว่าเต็มอิ่มเลยนะครับเกี่ยวกับความรู้นะครับในเรื่องของตัวกล่องตัวนี้นะครับซึ่งมันครบครันมากๆเลยนะจริงๆมันทำหน้าที่ทั้งดันรางทั้งยกหัวฉีดนะครับทั้งควบคุม boost นะครับคือตัวเดียวครบเลยและราคาแค่ 9,900 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดใครแบบไม่อยากตัดต่อสายไฟนะครับเขาก็จะมีเป็นแบบเหมือนลักษณะของ plug and play นะครับก็คือเสียบกับปลั๊กเดิมของตัวรถได้เลยนะครับก็ง่ายๆเลยไม่เสียประกันรถด้วยนะครับโอเคถ้าเกิดสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับแล้วชอบนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วสำหรับคลิปต่อไปนะครับจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากที่จะหาข้อมูลอยากที่จะสอบถามอะไรนะครับก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับเราจะไปหาข้อมูลมาให้แบบนี้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวลาไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ